สวัสดีค่ะวันนี้น้องใบบุญจะมาขอ
สวัสดีคร
รีวิวัของเล่นให้เพื่อนดูกันนะคะ
บ
เป็นอะไรเอ่ย
โอ้
เป็นอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูตู้
โอ้
อ๋อ เป็นหมอฟันใช่ไหม
ไหนบอกเพื่อนๆดิ
ใช่
คะ หมอฟันแป้งโดเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะแกะเลยให้ป๊าป๊าช่วย
อ่าไหนดูที่แกะตรงไหนมามา
แต่ตรงนี้
ป้าแกะให้ตรงนี้เหรอคะ
ป๊าป๊าลงมานั่งตรงพื้นสิ
ใช่
เทปออกยัง
เออ
นี่เหรอ
อืมนี่ค่ะ
แล้วมันมีอะไรอีกคะดูดิข้างในมีอะไรอีกคะหยิบให้
ว้าว อุ้ยน่ารักอ่ะเอาออกมามันจะมีอะไรบ้าง
ข้างใน อ่ะจะมีแบบเนี้ย
โอ้โหมีสาม
ไหนให้แม่ดูสิ
สามอย่าง
เฮ้ย
ผมอยาก
อ๋อเดี๋ยวต้องอ้าปากก็จะเห็นฟัน อ๋อ อันนี้เป็นเป็นแป้งโด
คืออะไรอ่ะมันคือ รักษาฟันเหรอใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อเหมือนแบบ
ใช่ไหมรักษาฟัน
อันไหนฟันดี อันไหนฟันเสีย
จะเป็นตามภาพนี้
อ๋อ มันมีการจัดฟันด้วยนะคะ
มันจะเป็นตามภาพนี้
เอออ่าลองลองดิแกะมาเลย
เราต้องแกะแกะออกมาก่อนเนาะ
แกะออกมาให้หมดเลยค่ะ แกะมาให้หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวแกะให้ เนี่ยมันมีเทปอยู่บนเห็นไหมมีเทป
เออ
แล้วก็
อยากเทปอ่ะ
เอาลงมา เนี่ยเห็นปะลงมาก่อน
นะคะ น้องใบบุญจะทำการแกะคุณปู่ออกมาแล้วเป็นคุณปู่หรือเปล่า
อ่า ดีไหม
อันนี้มีอะไรอ่ะ
มามา
อ๋อ เป็นเครื่องมือทำฟันต่างๆนะ
อ่ะ
นี่ค่ะ
คะ
เป็นฟันคุณปู่
อุ้ย
นี่ค่ะ
มีแม่พิมพ์อันนี้ด้วย
อ๋อไม่มี
ว้า
แล้วฟันหายไปไหนอ่ะ
ว นี่ไง มีแม่พิมพ์ฟัน
อ๋อเขา เราค่อยพิมพ์ฟันของจริงใช่ไหม
นี่
อ๋อ นี่ไงเขาอ๋อ แม่รู้แล้ว เขาให้เอาแป้งโดยัดใส่เข้าไปไงป๊า
มันก็จะเป็นฟันเหรอ
แล้วมันก็จะเป็นฟัน แล้วมันก็จะมีรูปฟันออกมาไงป๊า
เออจริงด้วยตามภาพเลย
เออ ก็ดีนะ
แล้วมันมีหลายสีอ่ะอ๋อฟันคือสีขาว
อ๋อ อันนี้คือ ถ้าเกิดว่า อุ้ย
ฟันคือสีขาว
หล่นละ
ทำไมเนี่ย
ไหนน้องใบบุญเอามาสิ น้องใบบุญเอามาดูสิลูก
อ๋อทำพิมพ์ฟันนะเอาเอาไอ้ตัวเนี้ยใส่ใส่ตัว
อ๋อ เออ
ดินน้ำมันแล้วก็
เออ แล้วก็พิมพ์ออกมา แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ไงป๊า
แล้วเป็นฟันแล้วมาใส่อ่ะ
มันจะอยู่อย่างนี้ แล้วก็เอาเนี้ยใส่กับอันนี้ แล้วก็เอาแป้งโดอ่ะป๊าใส่เข้าไปในนี้ มันก็จะเป็นการทำฟันจัดฟันไง
ป้าแกะนี้ให้ เราจะทำอันไหนก่อน
อยากเอาอันอันสีนี้ก่อน
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวดูก่อนว่า
อันนี้เป็น
มันต้องทำอะไร
เนี่ยสีขาวก่อน
ไม่ไม่เราต้องสีขาวคือฟันเราก่อน
อ่าเอาสีขาวมาใส่ฟันเลย แล้วมันก็จะพิมพ์ออกมาเนี่ย น้องใบบุญใส่ตามช่องเนี่ยลูก เอาแป้งโดใส่ตามฟันนี่ค่ะป๊าป๊า ก็
ใส่ตามฟันเหรอหรือแล้วแล้วอันนี้ใส่อะไรก่อน
ปิดเข้าไป ฮะ
เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย ต้องมีไม้
นี่ไง
อืม
คีบ
อ๋อหรือว่าใส่ในนี้ไงบุญ
คีบ
ใส่ในนี้ไง แล้วก็เอาฟันลงไปใส่ในนี้เหรอ อ่ะลองดูสิ ตามจินตนาการเลย มันมองเห็นกระจกเหรอลูก มองเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นเลย
มั่ว <laughs> อ่ะเร็ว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 
เร็วเร็ว
แกะออกมา
อืม
มันเหม็น
เหม็น
ห้ามดมสิครับ
โอเคครับไม่โอเคกลิ่นดินปกติดินน้ำมันอะแป้งอะ
เหม็นเหรอป๊า เหม็นเหรอ
แล้วทำไงต่อ
จะเอา
เพื่อนๆอย่าไปเข้าปากนะเนี่ยเข้าปากไม่ได้
อ๋อนี่ไง นี่ไงเอาใส่แม่พิมพ์ดิ เอาใส่แม่พิมพ์
แป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวอ่าบุญเราก็ใส่ในนี้ในฟันใช่ไหมคะ
เออ
เราจะใส่สองข้าง
อัดไปก่อน
อ่ะใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นไง
อ่ะใส่สองข้าง
ไหนมันมีกี่รู
นี่เดี๋ยวเราทำทำให้มันเต็มก่อนให้มันกดให้มันเต็มก่อน
โอ้มันมีสองช่องเหรอ อ่ะ อ่ะ โอเค อ่ะปิด
อ่ะพอพอลูกพอ
อ่ะป๊าป๊าหันหน้ามาให้กล้องดูด้วยน้องใบบุญให้เพื่อนๆดูด้วยลูก
อ่ะให้กล้องดูจะทำเป็นอย่างนี้ทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะปิดเลย
ก็ต้องปิด
มันจะตามภาพในกล่อง
ปิดแล้วก็เปิดออกมา
ได้ไหมเปิดแล้วโชว์กล้องเลย
เอามาให้โชว์กล้องดูด้วย
เหมือนเดิม
อ๋อ มันต้องใส่อีกไงคะป๊าป๊า ใส่แป้งโดให้มันเยอะกว่านี้ เออ
แปรงสีฟันอันนี้คือเหล็กดัดฟันเหรอ
นี่
อ่ะ แล้วก็ปิด
อ๋อเขาทำเป็นแม่พิมพ์ เราต้องทำฟันก่อนอันดับแรก
อ่ะปิด แล้วก็เปิดออกมา เป็นรูปฟันไหม
เป็นฟันเลยใช่แล้วเราต้องคีบออกยังไงเนี่ยเดี๋ยวป้าดูให้นะแป๊บนึงลูกไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยเหมือนฟันละจริงๆเหรอทำให้
อ่ะลองดู อืม
ทำไมมันไม่เต็มวะ
นี่ไงคีบออกมา
ครับ
ใช้นี่คีบออกมาได้ไหม
นี่เราต้องทำให้มันนี้ก่อนให้มันแป๊บนึงลูกให้มันแบบว่าเต็มเต็มก่อนฟันเราได้เต็มเต็มแล้วก็กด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 
แล้วก็
ไหน
กดกดกดแล้ว
เปิดแล้วก็
แทนแทนแท
เราก็จะ
เปิด
น
แชร์แด
ว้าว
งเราได้ฟันที่สวยงามแบบนี้
เออ แล้วก็เอาข้างๆออก
แล้วทีนี้เราจะหาอะไรมาคีบมันออกดีเดี๋ยว
นี่
ตามภาพคือมันจะมีตัวคีบอยู่ใช่ปะแล้วเราจะคีบยังไงอะน้องบุญที่มันจะ
คีบยังไงออกมาก็ได้ดึงออกมาก็ได้นี่ป๊ามันไม่เห็นยากเลย
อ๋อเหรอ
เนี่ย เอา
อ่าไม่รู้เรื่องเลยอ๋อโหทำไมแม่ฉลาดขนาดนี้
เอา โอ้ยไม่เคยเล่นของเล่นเหรอตอนเด็กๆถามจริง
เล่นในลูกแก้ว
<laughs> ไหนมันมีที่เขี่ยเนี่ยเอาเขี่ยออกมา
แป๊บนึงเอาอันนี้ออกก่อน
แคะแมงออกจากฟันสิ
จริงเหรอ
เออ
สำหรับเขี่ยเหรอมั่วเปล่า
จุ๊บลงมาเลยปุ๊บ อ้าว
ทำอะไรทำอะไร
แล้วลองเอาใส่อันนี้ดิน้องใบบุญ ลองเอาใส่อันนี้สิ
ไม่ได้
อ่ะลองใส่ก่อน
เออเราอัดไปอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
เออลองใส่อย่างนี้ดิป๊า ใส่ทีละช่องดิ
ไม่ ได้
ไม่ลองไงคะ แล้วดูอยากรู้ว่ามันออกมาเป็นยังไง อ่ะน้องใบบุญปิดก่อน ปิดสิ
นี่ก็เปิด นี่
<laughs> ทำไมมัน
เย้
หรือว่าหรือว่าเขาให้ทำแบบนี้เหรอป๊าแล้วเขาให้ปาดเปล่าป๊า ปาดไปเปล่า
อ่ะ ออกละ
ป๊า
คีบออกมาละ
อย่างเงี้ย แล้วออกมา แล้วออกมายังไงอะ
เนี่ยออกมาเป็นฟันไง
แล้วนี่ออกมาไง
เนี่ยแล้วก็ใส่
ดูซี่ข้างกล่องเขาให้ทำยังไงเนี่ย
ที่
เขาก็ให้ พิมพ์ฟันเนี่ย เขาบีบแป้ง
ไหนอ่ะ
อันนี้
บีบแป้งใส่ไปแล้วก็ ปิด แล้วคีบเนี่ยคีบออกยังไงให้มันแบบว่าไม่ ให้มันแบบว่า
อ๋อใส่เข้าไปเยอะอะถือกล้องนี้เดี๋ยวจะทำให้ไม่ต้อง ถือกล้องอื้อหือ
อ่ะถือ
งงอะไรเนี่ย มันไม่น่างงเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ไม่ต้องให้เห็นหน้าแม่หรอก
อ่าอ่ะ โชว์
นี่
โชว์สิ
นี่นะ
ไหนยังไงครับ
ทำแบบนี้
จะ
อืมยาก
อ่ะบุญดูดู
เตียอันนี้
อะไร
ดูดูคุณแม่
แค่นี้เอง
จะเตือน
อ่ะ
นี่นะคะเด็ก
เตรียม เตรียมจะเตรียม
ๆคิดผิดคิดถูกเนี่ยให้ป๊าป๊าสองเนี่ย
อ๋อมันทำสองฝั่งเหรอ
เออแค่นี้เองงงอะไรอ่ะไม่เห็นหน้างงเลยเอ้านี่ปิด
อ่าน้องๆต้อง
เปิดออกมา
ใจเย็นๆนะน้องๆอุ๊ย
นี่ เดี๋ยวคอยดูนะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าแม่ชมพู่จะ
แค่นี้เอง เนี่ย
ฉลาดขนาดนี้ เยี่ยม
สงสัยป๊าป๊าไม่เคยเล่นของเล่นลูก
เยี่ยม โอ้ยขอขอสามชาติเหรอ
นี่ใครเล่น
แล้วก็คีบออกอย่างนี้เหรอเนี่ย
นี่ไง
อุ้ย
นี่ นี่ไง
เป็นไงอ่ะมาต่อ
นี่แล้วไงต่อ
หลังจากที่เราทำฟันเป็นแล้วนะครับใส่แม่พิมพ์
ก็เป็นฟัน เออแล้วก็ใส่ฟันเข้าไป แค่นั้นเอง
มาใส่ฟันเลยเอาแล้วทำต่อ
นี่ไง
ฟันเป็นแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำแม่พิมพ์ให้นะแล้วน้องใบบุญก็ อ้าวเราไปรวมกันทำไมล่ะคะ <laughs> น้องใบบุญเราไปรวมกันทำไม
โอ้โหฟันติดกันเลยนะครับ
เนี่ยนะเขาถึงได้บอกว่ามีของเล่นประเภทเนี้ยเขาถึงได้บอกว่าให้เด็กๆอ่ะแปรงฟัน ถ้าเด็กๆไม่แปรงฟันอ่ะมันทำให้ฟันผุได้
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจไหมคะ แล้วก็ฟันดำด้วยนะ
แป้งเลยเหรอ
ไป แต่น้องใบบุญอ่ะปัจจุบันนะคะน้องใบบุญอ่ะอายุสามขวบกี่เดือนนะป๊า
จะมาตัวนี้นะ
สามขวบ
มีนาเมษา
อ้า
แปดเดือนเปล่า
ว อ้า
กี่เดือนนะ
แปดเดือน
เนี่ยดูให้ดูฟันน้องใบบุญดิฟันน้องใบบุญไม่ผุเลยนะคะ
ไหนโชว์ฟันหน่อยค่ะมีฟันแตกมีฟันแตกนิดนึงทำอะไรมาแตก
นี่ฟันสวยแต่ว่ามีฟันแตก กินลูกอมแล้วฟันแตก
ไหนยิ้มหวาน
น้องใบบุญเป็นเด็กที่ชอบทานแบบขนมนะคะลูกอมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ก็จะหมั่นแปรงฟันให้เขานะคะเขาเลยฟันไม่ค่อยผุ ก็จะดูแล
ป้าตัวนี้นะ
ให้เขา แบบดีๆ
อืมแปรงฟันเก่งมากเลย
นี่ไงแม่กำลังทำร่องนะ อุ้ย แม่กำลังทำฟันให้นะคะ
เด็ก
มันก็ดีนะของเล่นอันเนี้ยแบบมันเป็นจินตนาการของเด็ก
ฟันติด
อันนี้น้องใบบุญเลือกมาเองเลยนะ แม่ไม่ได้เป็นคนเลือกให้นะเนี่ย
อันนั้นได้เอง
ใช่ แม่ไม่ได้เลือกให้นะ
ไหนดูสิมันจะเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
ใช่ นี่ เปิดออกมา
แค่เป็นแบบนี้ดีแก
มันเป็นยังไงครับ
นี่ค่ะ
อ๋อฉีกอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็ออกมา
ทำเป็นแม่
เป็นแบบนี้
แม่พิมพ์
แบบไหนขอดูหน่อยโชว์เพื่อนๆหน่อยโอ้โห
นี่ น้องใบบุญเอาฟันมาเขาให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
นี่อันนี้ ของ ของแม่ทำสวย
น้องใบบุญเขาให้ใส่อย่างนี้
อันนี้มันจะเป็น
เออ
อ๋อมันไม่เห็นเหมือนฟันเลย
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไง
ขอใส่เอง
นี่ต้องเอานี่ออกก่อน
ใส่ผิดด้านหรือเปล่า
ใส่ถูกแล้ว ตั้งไว้ เออ ไม่ใช่ทำอย่างนั้นเนอะให้จิ้มลงไปอย่างนี้ เออเป็นฟันแล้วเนี่ย
อ๋อ
เออ อ่า เป็นไง
อ่ะทำต่อทำต่อ
อ่ะ ต่อไป
เขาบอกว่าเอาอันนี้ไปใส่ ใส่แบบนี้นี่
ไม่ใช่สีฟ้าเดี๋ยวทีหลังลูก
อ๋อ สีฟ้าอันนั้นเป็นอะไรรู้ไหม หนูรู้ไหมว่ามันเป็นคืออะไร เป็นการจัดฟัน ถ้าฟันเราไม่สวย ฟันเหยิน ฟันเก อะไรแบบเนี้ย
แม่กล้องจะดูดู
สำหรับคนจัดฟัน
กล้องอยู่ไหน
อ่ามา
เอากล่องให้เพื่อนๆดู
เราจะเอาอันนี้นี่
เออ ไปให้เพื่อนๆดู เอาไป ถือไปตรงนู้น
ไหนเป็นยังไงครับ
เป็นแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวแม่แกะอีกอันหนึ่งก่อน
นี่ค่ะ
อ๋อสีฟ้าไว้ทำเป็นเหล็กดัดฟันใช่ไหม
อันนี้อันนี้ก็เป็นเสียเสียฟันค่ะนี่ค่ะ
โอเคค่ะอ่ามาลองทำกันดูนะครับ อืม เติมของนะครับ เฮ้ยระวังล้มค่ะ
นี่
นี
แอบดูกัน่
แต่
ใส่
กี้
เราอะไม่ควรที่จะแบบมือเปื้อนนะ
ใส่แม่พิมพ์
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวฟันเราดำ
ไม่เห็นไม่เห็นน้ำมันติดมีหนูเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าออกมาแล้ว
ไหนดูหน่อยฟันสวยไห
เอาคีบ
คีบคีบคีบ
ม
คีบออกมา
ฮัดดูเกิดไหมแก
อึ๊บ
ไม่คีบง่ายจังเลย
ก็ป๊าป๊าทำไม่เป็นน่ะ นี่ใส่ฟันเข้าไป
อาใส่
อ่ะ น้องใบบุญเสียบฟัน
ไม่วุ้นใส่ฟันเลยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่ แต่แม่ทำไม่ค่อยสวยนะ แต่มันก็พอได้อยู่นะ
ทำต่อ อ่ะแล้วเราพักแม้ระหว่างที่ทำฟันทำเสร็จเราจะมาถ่ายดูมา
นี่ โอ้ย ได้สี่อันแล้ว
เวน
สี่อันแล้ว สี่อัน
อ๋อ
เดี๋ยวพึ่งนะ
นี่นะ
อย่างนี้นะคะ
นี่นะครับทำเสร็จแล้ว โอ้โหฟันของคุณลุง ไหนน้องบุญโชว์ฟันคุณลุงหน่อยลูก
ต่อไป ต่อไป
ไหนหันหน้ามาหากล้องหน่อยโอ้โหยิ้ม
หันหน้าหากล้อง ว้าว ได้ แล้วอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะทำเป็นอ๋อเป็น bucket
หนูเนี่ยเอาสีนี้ก่อน
อ๋อแม่รู้แล้ว bucket ทำยังไง
อ่ะ
มาต้องเอานี้ใส่
มันต้องไงต่อนะ
ได้อาหารออกไป
โอ้โหโชว์ยิ้มหวาน
ว้าว
มันเริ่มเหมือนในกล่องแล้ว
นี่
เราก็ต้องทำสีฟ้าก่อนก็คือเหล็กใช่ไหมเหล็กดัดฟัน
ใช
ดูไฟ่คนดูจิครับ
โอ้โหอ่ะ
เป็น bucket เขาเรียกเป็น bucket ป่ะหรือเรียกอะไรนะแม่ก็ลืมละเพราะแม่เคยจัดฟันอยู่นะคะ
ไหนคุณลุงยิ้มหวานหน่อยครับ
นี่ครับพี่หวานอยู่ครับ
โอ้โหไม่ฟันมันเหมือนไม่เท่ากัน ไม่เป็นไร
ก็ฟันไม่เท่ากันไงวันนี้คุณลุงก็เลยต้องมาจัดฟัน
อ๋อคุณลุงมาหาหมอ อ่ะแกะแป้งก่อนได้ไหม
นี่แหละหนวดคนดุน
ได้แล้ว
ก็นี่แหละหนวดคนดุน
อ่ะแล้วมันแล้วก็ต้องเอาทำอะไรครับอันนี้อันนี้คือคือการทำอะไร
หนูจะเอาสีนี้
นะถามคุณดัดฟันมาก่อน
ขา
เขานี้คือทำอะไรอยู่
อันนี้เหรอคะ ต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นการแบบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อ
แป๊บนึง เดี๋ยวคุณแม่จะทำให้ มันก็จะเป็นการเหมือนแบบใส่อันนี้ติดฟัน
ติดเหล็กดัดเหรอติดเหล็กก่อน
น้องใบบุญติดติดเหล็กดัดอย่างนี้
ทำบุญช่วยแม่
น้องใบบุญติดอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เดี๋ยวแม่ทำ
มันใหญ่ไปเปล่าในรูปมันไม่ใหญ่นะ
เป็นอย่างนั้นแหละ
จริงเหรอ
มันเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
ไปอย่างนี้
นี่ น้องใบบุญเอาใส่ฟันของคุณลุงนะ น้องใบบุญเอาไปแปะฟันของคุณลุงเร็วๆทุกซี่เลย เร็วๆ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 อาหารให้เพื่อนดูด้วย
อืม เหมือนคุณลุงกินหมากฝรั่งแล้วก็ติดฟันเลยอะ
ใช่ อ้าว
ขอนั้นจะไปฟัน
อีกอันนึง
ใหญ่ขนาดนี้จริงเหรอทำไมในรูปมันเล็กนิดเดียวเอง
อุ้ยน้องใบบุญอย่าไปแปะใหญ่ดิก็น้องใบบุญแปะ
ก็เธอเอาให้ลูกอันใหญ่ไง
ไม่ มันต้องเป็นแนวขวางอย่างนี้นี่ไงปานึกออกไหม
มันอันเล็กๆสี่เหลี่ยมเหลี่ยมทั้งซอยเอา
นี่ นี่อย่างนี้ไง ก็ติดเขาให้ติดอย่างนี้ไง น้องใบบุญไม่ต้องไปไปบี้มันสิลูก <laughs> น้องใบบุญไปบี้มันไง มันเลยแบบบานออกอะ เดี๋ยวนะ
วันนี้ออกเลย
ใช่ อ่ะ เอาไว้บุญใส่ไม่ต้องไปบี้มัน แปะเข้าไปเลย ครบทุกซี่หรือยังบอกคุณแม่
คือที่แล้ว
เหลือ ยังไม่ครบอุ้ย
อ้าว
ยังไม่ครบ
เอาต่อไป
เหลือกี่ซี่ลูก
สมชี่ค่ะ
โอเค โอเค
ขอบปันตัวกัน
อ้าว เครื่องมือ เครื่องมือคุณหมอ อ่ะ ไปแปะเอออย่างนี้ถูกแล้ว
อ่ะเรามาทำกันใหม่นะครับเหล็กเมื่อกี้เมื่อกี้เหล็กผิดไปหน่อยเหล็กใหญ่ไปหน่อย ไหน เมื่อกี้เหมือนกินหมากฝรั่งแล้วเอารุด
แปะให้มันตรงนะ นี่
เออแปะตรงกลางอ่ะลูก โอเค
ตอนนี้เราไปผิดไปแล้วนะเกม
อืม ตรงกลางกลางจิ้มจิ้ม
เราต้องจำแบบนี้
ได้ไหม
ให้มันอยู่
นี่เดี๋ยวคุณแม่จะทำ
โอเคเริ่มสวยงามนะครับ <laughs> เมื่อกี้มาฝรั่ง อันนี้เหมือนกินแครอทติดฟัน โอเคอ่ะ
ได้ยัง
โอเค
เดี๋ยวแม่ทำให้
หลังจากเราทำ เหล็กดัดฟันนะครับติดอุปกรณ์ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกติดอุปกรณ์บ้างเนี่ย
ใช่อันนี้ก็เรากำลังจะทำติดอุปกรณ์กันอยู่นะคะ
นี่กำลังติดอุปกรณ์นะครับ
อ่ะเด็กๆดูนะเด็กๆเอาใจช่วยด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวนี้ตอนเด็กเขาก็มีทำแบบใหม่ใช่ไหมจัดฟันแบบใสเนาะเด็กๆก็ทำได้
ใช่
แต่ต้องไปถามคุณหมอ
ต้องไปปรึกษาคุณหมอนะเด็กๆอย่าทำกันเองไม่ได้นะคะ
อืมอันนี้เป็นคุณลุงนะครับไม่ใช่เด็กๆอันนี้คุณลุง
อันนี้ อ๋อแม่รู้แล้วนี่ไงเขาให้ทำแบบนี้ไงป๊า
คุณลุงทำอะไร ไหนมันจะ
นี่ไงเออเราก็เสียเวลาตั้งนาน
ยังไง เอากด
อ้าว เออ
จริงมั้ยเนี่ย ไหนมันจะเป็นยังไง
นี่
ซี่ละสองเหรอ ตลก เขาให้ซี่ละหนึ่ง ไม่เชื่อแล้วว่าดัดฟันมาอย่างเงี้ย ดูโหนี่มันนี่มันหมออะไรเนี่ยหมอใบบุญ
น้องใบบุญ
หมอใบบุญ
น้องใบบุญไปทำดีๆก่อนเร็วๆ
แบบแรกก็สวยอยู่แล้ว
เร็วๆน้องใบบุญไปทำดีๆก่อน
หรือไม่ก็ทำแบบนี้แล้วก็แบ่งครึ่งไหมใส่ฟันใช่ปะ นี่นะครับคุณหมอคลินิกนี้อย่ามากันเลยนะครับเพื่อนๆคลินิกเถื่อนหรือเปล่า
อ๋อมันต้องทำอย่างนี้ นี่
<laughs> ไหนยังไงนี่
<laughs>
นี่คือยังไงขอดูหน้าคุณลุงหน่อย
โอ้ยสงสารคุณลุงจังเลยอ่ะ
รู้สึก เหล็กมันสเปะสปะมากเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะให้คุณหมอแบบมีสมาธิทำหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่
ไป
เอาละครับหลังจากที่เราติดอุปกรณ์กันเสร็จแล้วนะครับเขาเรียกว่าเหล็ก
เดี๋ยวเราก็จะมาติด
ลวดต่อไปเราก็จะติดลวดนี่
ลวด แป๊บหนึ่ง
ตัดด้วย
ขอดูหน่อยดูหน้าคุณลุงชัดๆหน่อย
นี่ครับ
โอ้โห เอาทำไมไฟมันหลุดลงมา เฮ้ย
ตลกอ่ะ
ฟันปลอมมะเนี่ยลุง
ลุงต้องใส่ฟันปลอมแล้วแหละ
ก็เมื่อกี้ใส่ฟันปลอมฟันปลอมหลุด ไหนคุณลุงคุณลุงอ้าปากหน่อยเอ้าหลุดใส่ไหมลูก ฟันหลุด เอาอย่าเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันพังลูกทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่
อ่ะ
แม่
เอา
ด้วยเอง
โอ้ยไม่ไม่ไม่ได้เดี๋ยวแม่จะให้ลุง
นี่นะครับ เราจะใส่ลวดกันนะครับไหนทำยังไง
ปริง
ยังไงเอ่ย
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง
ลวดคือสีแดงไม่ใช่หรอ
นี่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งนะ
มันใส่ในนี้นี่เอง
เดี๋ยวแม่ให้ใส่
น้องบุญอย่าเพิ่งลูกเดี๋ยวรอคุณหมอใหญ่ทำก่อน
อ่ะ
คุณหมอใหญ่นี่คือลวดนะครับ
ว้า
แปะลวดไปอย่างนี้
ว้าวติดอุปกรณ์
ว้าวเริ่ม สวยงามสวยงามคุณลุงบอกฉันรอดตายแล้วอ้าวอย่าเพิ่งทำลูกเดี๋ยวฟันคุณลุงหลุด ติดไหมติดไหม
เราไม่มีเพิ่งหรอกนี่ไงคุณแม่กำลังทำให้อยู่
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดอ้าวขาดแล้ว ให้แม่ทำก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
นะอยู่อ้าวหลุดหมดเลย
เลย เพื่อนทำทำไม ไม่ไม่เห็นยาวขึ้นเลยจะ แทงฟันคนดูนี่กลัว จะเล่นได้ทุกวันเลยนะ
เอาเราทำลวดให้คุณลุงก่อนคุณลุงจะได้ทำเสร็จแล้วกลับบ้านได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณแม่กำลังทำลวด
เหมือนเหล็กมันจะหลุดปะ
แม่
อันนี้มันหลุดน้ำบน มันต้อง ยกมันขึ้นมา
อุ้ยทำไมลวดมันทำยากจัง
เอ้
อืม
ย
แป๊บนึงนะ
อืม
เอ้ยหนูมานะ
ฟ้ามันติดมือแม่ออกมา
เอ้ยหนูมานะ
ทำไม
อ่าเบรกแป๊บหนึ่ง
เอ้ย
อ่านะครับหลังจาก
หนูจะมีตรงนี้ใหญ่ๆ
เราไปพิมพ์ อะไรนะลวดเสร็จแล้วเราก็จะทำการติดลวดที่ฟันนะครับมองไม่เห็นอ่ะถ่ายสิ
จะหนูถ่ายเอง นี่ค่ะ
ให้เห็นปากคุณลุงด้วยค่ะ
อุ้ย ทำไมมันขี้เหร่อ่ะ
นี่เดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้าทำให้ป้าทำเป็นนะบุญตัวนี้ ป้ากำลังทำ
อ้าวให้ให้เพื่อนๆดูซิว่ามันได้ไหม
ไหนโชว์ฟันหน่อยครับ
นี่
นี่ภารกิจของเราวันนี้
ก็คือเป็นครั้งแรกนะคะของน้องใบบุญนะเอางี้ดีกว่าให้น้องใบบุญน่ะไปฝึกมือใหม่ให้มันสวยกว่านี้ดีกว่าให้น้องใบบุญไปฝึกฝนนะคะอันนี้มันเป็น
เดี๋ยวทำใหม่นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำใหม่
ประสบการณ์ครั้งแรกของเขา งั้นขอตัวลาเพื่อนๆไปฝึกก่อนดีกว่าบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะสวยๆด้วย
ย ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไว้ติดตามในคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะมีของเล่นอะไรมาให้เล่น
ค่ะ
ดูฟันคุณลุงนะครับบ๊ายบาย